คุยกับคุณธวัชชัยอัศวพรชัยนะครับท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ
สวัสดีครับคุณชัดบันแล้วก็ท่านนักลงทุนผู้ชมทุกท่านครับผมครับ
กับคุณธวัชชัยครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นบ้านเราสดใสอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ปัจจัยสำคัญหลักๆเลยคุณธวัชชัยน่าจะมาจากส่วนไหนครับเมื่อวานนี้
ครับ ก็ยังมองในเรื่องของ การคาดการณ์ในเรื่องของผลประกอบการในอนาคตข้างหน้านะไม่ใช่ในเรื่อง quarter 3นี้นะ
ครับ
quarter 3นี้อาจจะออกมาตรงตัว
อืม
นะครับนะฮะก็ถือว่าดูชัดเจนขึ้นแล้วก็ ดูในเรื่องของ แรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติ
อืม
ที่เข้ามา โดดเด่นอยู่ คือไม่ได้โดดเด่นมากเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก็ยัง
ครับ
ซื้อสุทธิอยู่ก็เลยกระตุ้นให้ตลาดนั้น
อืม
มองว่าจะมีการเร่งที่จะซื้อคืนกลับเข้ามา
อืม
โดยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่ซื้อคืนกันนะครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยยอด
ครับ อืม
short selling ถ้าใครดูเนี่ยติดตามตัวเลขตรงนี้จะเห็นได้ว่า ยอด short selling เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
อืม
เยอะเยอะเยอะมากพอสมควรนะ
ครับ
ก็เลยมีเห็นมีแรงซื้อกันเข้ามาซื้อคืนกลับเข้ามาเขาก็ short คืนกลับเข้ามาด้วยส่วนหนึ่ง
ครับอืม
นะฮะนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ประกาศออกมาเนี่ย CPI PPI เองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสดใสมากนักนะ ก็เลยมองกันว่าทางการจีนน่าจะมีมาตรการอะไรออกมากระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นๆตรงนี้
อืม ครับ
นะครับอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะครับก็เลยทำให้
อืม
ตัว ภาวะการซื้อขายตลาดหุ้นเอเชียอาจจะผันผวนสักนิดนึงแต่ก็
อืม
ค้ากันไปส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนบวกซะ
ครับ
ส่วนใหญ่อันนี้ก็คือทำให้
อืม
บรรยากาศของเรานั้นดูดีขึ้นนะครับมีแรงซื้อมากขึ้นกระตุ้นซื้อมากขึ้น
อืม ครับ
อาจจะเป็นภาพนั้นแล้วก็ที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยก เขาเรียกว่า impact เนี่ย
ครับ
ยกตัวหรือว่ายกความเป็นพระเอกให้กับหุ้น หลายๆตัวอย่างเช่นตัวอันดับหนึ่งเลยที่ดึง SET Index ขึ้นได้มากที่สุดก็คือตัวปูนซีเมนต์ไทย
อืม ครับ
นะครับปตท.
อืม
อย่างนี้นะหุ้นอันดับใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยดึง SET Index ขึ้นมาได้ค่อนข้างจะเยอะ
ครับอืม
นะฮะอย่าง K-Bank เนี่ยอันดับ 2เลย
ครับอืมเมื่อวานนี้เห็น KBank มี
นะครับที่ก็ดึง
Big Lot ใหญ่ๆด้วยครับ
ใช่ นะฮะก็มีลักษณะการโยน
อืม
big lot กันค่อนข้างจะเยอะละ
ครับอืม
อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าการซื้อ big lot เหล่านี้เองเนี่ยก็หมายถึงว่าผู้ big player รายใหญ่เข้ามาแล้วก็ คงไม่ได้เอามาขายในตลาด
ครับอืม
คือซื้อจากในตลาดหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม
แต่ผู้ที่ซื้อ big lot ไปผู้ขายนี่เขาออกมาจากไหนเราไม่รู้หรอก
ครับอืม
แต่ผู้ที่ซื้อเนี่ยน่าจะถือครองหุ้นในระยะที่ค่อนข้างจะนานพอเห็นการเคลื่อนไหวอย่างนั้นปุ๊บมันก็เหมือนกับการสร้างความมั่นใจ
อืม ครับอืม
ให้กับนักลงทุนในการกล้าซื้อถือนะอันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็เลยบวกไป20จุด
อืมอืม ครับอืม
คราวนี้การบวก20จุดของ SET Index เองเนี่ย ก็สามารถที่จะผ่านยืนตรงช่วงของ ระดับแนวต้านที่เมื่อวานเรามองกันก็คือ 1,413 1,415 จุดขึ้นไป
ครับ ครับ
เปิดตลาดมาปุ๊บ ขึ้นเหนือ 1,412 แล้วก็เบรกผ่านเลย
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสองแรงบวก
อืม
นะครับทางด้านเทคนิคเปิดมาปุ๊บผ่าน 1412 แล้วก็ 1413 ขึ้นไปยืนเลย
ครับอืม
อันนี้การยืนตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็น buy signal ระยะ short term ขึ้นมาในระหว่างวัน
อืม ครับอืม
นะครับนักลงทุนก็เล่นกันขึ้นไปแกว่งค่อนข้างจะแรงพอสมควร แล้วก็ปิดไป
อืม
1,400 บวกไป 20 จุดนะครับ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวดูตัวเลขนิดหนึ่ง
ครับ
นั่นก็คือ 1,420
เหลือ25
1,425.32จุดนะครับในลักษณะที่
ครับอืม
การ test ผ่านแล้วก็ volume การซื้อขายเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้านะต้องเทียบกับวันก่อนหน้าไม่ได้เทียบกับ2วันก่อนหน้านะ
ครับ
2วันก่อนหน้านี่อยู่ระดับ 50,000 ล้าน
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็หดตัวลงมา 30,000 กว่าแล้วเมื่อวานก็มา 40,000 กว่าล้านเกือบ 50,000 ล้านเพราะฉะนั้นเองเนี่ยภาพของตลาดเองดูเหมือนจะแย่แต่ก็กลับมามีแรงซื้ออีก
ครับ อืม
นะครับ volume การซื้อขายดีขึ้นนะฮะนี่ก็สอดคล้องกับเรื่องของ White Candlestick ที่ break up ผ่านแนวต้านในกรอบที่เรามองกันเมื่อวานนี้ ขึ้นมาได้ดี
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเราพูดถึงเรื่องทางด้านเทคนิคก่อนแล้วกันนะคุณชัด
ครับครับ
ก็จะเห็นได้ว่า ภาพของตลาดเองเนี่ยน่าจะยังคงยืนเหนือ กรอบแนวรับระยะสั้นๆแบบนี้จริงๆแล้ววันนี้มันเป็นวันศุกร์
ครับ
นะครับเราก็เลยมองว่าก็อาจจะมีบางท่านนักลงทุนที่ไม่ค่อยอยากจะซื้อถือข้ามเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับและยิ่งช่วงของดาวโจนส์วันนี้บวกแรงด้วย
ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าผลประกอบการที่ประกาศออกมาเองเนี่ยในคืนนี้จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลาดเพิ่มขึ้นอีกหรือว่าก็ส่งให้มีแรงซื้อขึ้นไปหรือว่าอาจจะทำให้ตลาดตกใจขายกันลงมาเรายังไม่รู้ไงก็เลยให้กรอบ support ไว้อยู่ที่
อืม ครับอืม
1,415 ถึง 1,420 จุดตรงนี้ไว้ก่อน
ครับ
นะครับซึ่งกรอบนี้ถ้ายังยืนแข็งแรงได้ดีเองเนี่ยโอเค นะครับเราก็มองในสายสัญญาณเทคนิคที่น่าจะมีโอกาสที่จะ
อืม
rebound หรือว่า reverse กลับจากตรงนี้ขึ้นไปได้
ครับ
อันนี้จะเป็นจุดที่ดีเลยนะส่วนแนวต้านก็จะให้ไว้อยู่ที่ระดับราคา
อืม
1,440 จุดตรงนั้นก่อนนะครับ
ครับ
นะฮะก็คือเรายังคงมองลักษณะที่ เน้นยืนแนวรับเป็นหลัก
ครับอืม
นะครับในบทวิเคราะห์ของเรานี่ยังคงมองอย่างเมื่อวานเรามองก็ 1,400 จุด
ครับ
1,398 ยืนได้ดีก็ยังดี rebound กลับขึ้นไปแนวต้าน
อืม
จริงๆเมื่อวานนี้ เราก็ค่อนข้างจะแปลกใจว่าตลาดนี่ซื้อแล้วก็ผ่านทีเดียวเลย
อืม
นะครับอันนี้แปลกใจนิดหนึ่ง ว่าแรงซื้อมาจากไหนก็พอดีว่าเปิดเผยออกมาก็คือมี
ครับ อืม
big lot บ้างมีช่วงก่อนหน้านั้นก็มี big lot อยู่พอสมควรนะ
ครับอืม
แล้วก็เบก็เป็นพระเอก lead นำขึ้นมาก่อนสุดท้ายเบก็
อืม
ถูกแซงโดยหุ้นใหญ่หลายๆตัวนะอันนี้ก็คือภาพโดยทั่วไปคราวนี้มาดูดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่า
ครับอืม
ดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศอย่าง อย่างกรณีที่เปิดขึ้นมาใหม่อย่างนิเกอิเนี่ยก็บวกตามกันกับตัวดาวโจนส์ที่บวกขึ้นมาได้เยอะ
อืมครับ
นะครับนิเกอิตอนนี้บวกขึ้นมา 241 จุดละ
อืม
นะครับแล้วก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ยังทรงๆตัวอยู่ยังอยู่ที่เดิมอยู่ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากมายนะ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือจุดที่เรามอง การเคลื่อนไหวคราวนี้ดัชนีตลาดต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาตามดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์คาดว่าคุณชัดบันคงจะรายงานเรื่องดาวโจนส์บวกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
นะฮะมีแรงซื้อเข้ามาใน หุ้นกลุ่มธนาคารค่อนข้างจะเยอะหลังจากที่ซิตี้กรุ๊ปนั้นรายงานผลประกอบการออกมาดีขึ้นเยอะเลย
อืม ใช่ครับอืม
ดีขึ้นจนน่าแปลกใจเลย
อืมครับอืม
ใช่ไหมฮะ พอเป็นภาพอย่างนั้นปุ๊บขึ้นมามันก็น่าจะสร้างกระแส การคาดการณ์ว่ากลุ่มธนาคารของเราเองก็ยังไม่น่าจะ
อืม
คือถ้ามองอนาคตกลุ่มธนาคารผมยังมองดีอยู่นะ
ย่ำแย่อืม ครับอืม
คือมองมีการเติบโต
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า quarter 3 quarter 4นี่อาจจะต้อง ลุ้นกับเขาสักนิดหนึ่งแต่พอพ้นจากการ
อืม
ตั้งสำรองที่แบงก์เขาต้องตั้งเป็นปกติกับอาจจะมีการตั้งพิเศษบ้างบางโครงการเนี่ยก็จะทำให้
ครับ
สภาพของตลาดเองเนี่ยน่า จะปรับตัวได้ดีละเพราะว่าธนาคารลงมาเยอะนะอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องมองแต่ในขณะที่เรื่องของราคาน้ำมันเองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเองตอนนี้เองเนี่ยมันไม่ใช่ทิศทางขาลง
อืม ครับอืม ครับ
นะครับอันนี้ประกอบกันสักหน่อยหนึ่งนะครับพอราคาน้ำมันดิบล่วงหน้านี่ไม่มองแล้วไม่น่าจะเป็นทิศทางขาลงอีกต่อไปเนี่ย
อืม
นะครับก็เลยมองภาพของ ตลาดหุ้นที่ประกอบไปด้วยกลุ่มของพลังงานกับกลุ่มธนาคารเนี่ยเริ่มที่จะ
อืม
เห็น bottom ละ
ครับ
นะครับเราจะเริ่มเห็น bottom ละอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญละ นะครับ
อืม
อันนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยดัชนี เอเชียเราเช้านี้เองที่บวกแรงอย่างของ นิเกอิตอนนี้ก็มา240 230อย่าแกว่งอยู่เท่านี้น่าจะส่งผลให้
ครับ
SET Index ของเราดีขึ้นด้วย
อืมครับอืม
นะครับอันนี้ต้องดูกันสักนิดหนึ่งว่าถ้าดีขึ้นจะดีขึ้นประมาณเท่าไหร่
อืม
นะฮะก็อาจจะขึ้นไปอยู่ที่ ถ้าคาดการ ประกอบกับเรื่องของที่เราพูดมาคร่าวๆเนี่ย
ครับ
นะครับยังไม่เห็นสายสัญญาณลบแต่อยากจะให้ดูตลาดหุ้นจีนเป็น lead ด้วยนะในระหว่างเทรดเนี่ย
ครับอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาพนี้แล้วเนี่ย SET Index อาจจะขึ้นไป test 1,432 จุด
อืม
1,440 จุดนะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ในระหว่างวัน
ครับ อืม ครับ
ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น นะ
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นจุดที่จะมองว่า ยังมีโอกาสที่จะเป็น sideway up กลับขึ้นไปอยู่
ครับอืม
ได้ในระดับหนึ่งละกันเอาอย่างที่ดีกว่ายังไม่ฟันธงว่าจะขึ้นได้แรงไปจนถึง test แนวต้านผ่านที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้ในเชิงเทคนิค
อืมครับ
ไม่น่าเป็นอย่างนั้นไปในฝั่งยุโรปก็ดูดี
ครับอืม
นะครับก็ดูติดตามดูตัวเลขของสหรัฐอเมริกาที่จะประกาศในคืนนี้ด้วยนะครับการจ้างงานบ้างนะครับแล้วก็
ครับ
ในฝั่งยุโรปเองก็คาดว่าจะยังไม่มีอะไรที่เป็นตัวเลขที่สำคัญมากมายก็ต้องไปลุ้นสัปดาห์หน้าต่อ
อืม ครับอืม
นะครับ
ครับแล้วสำหรับ หุ้นที่ทาง ASL มองไว้วันนี้ครับตัวไหนน่าสนใจครับวันนี้
เมื่อวานเราพูดถึงหุ้นอะไรบ้างนะเราพูดถึงหุ้นตัว
เมื่อวาน
SCI
ใช่ครับ
นกแอร์
ครับ
สองหลักทรัพย์เองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้างั้น SCI ผมก็คิดว่าท่านนักลงทุนเองก็ ยังสามารถที่จะเล่นรอบได้อยู่นะ
อืม
ก็ยังคงมองกรอบนั้นไปได้ต่อ
ครับ
ในขณะที่ตัวของ ตัวนกแอร์
ครับ
นะครับตัวนกแอร์เองเนี่ยขึ้นมาเมื่อวานค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะ
อืม
คราวนี้ กรณีของนกแอร์เองเนี่ยเราให้ support เพิ่มเติมดีกว่าเป็นการเกาะติดดีกว่าในเมื่อเราได้ออกอากาศร่วมกัน2วัน
ครับ ครับ
นะครับติดต่อกัน2วัน นกแอร์ถ้ายังยืน 7.9 ได้ดีผมคิดว่ายังมีโอกาสอยู่ นะครับแต่สมมุติว่า เขายืน7.90 บาทไม่ได้แล้ว break down ลงมา break down ลงมาปุ๊บก็คงจะต้องเล่นรอบกันใหม่นะเพราะงั้นในวันนี้เองเนี่ยผม warning แล้วกันว่า 7.9 ต้องยืนให้ได้ถ้ายืนไม่ได้ไม่ดี
อืม
แค่นั้นเอง
ครับอืม
นะครับคือเมื่อวานนี้เขาอยู่7บาทต้นๆเองมั้งฮะแล้วขึ้นมาค่อนข้างจะแรง
ครับอืมอืม
ก็ปิดไปที่8บาทเพราะฉะนั้นเองเนี่ยระยะสั้นๆเองเราก็ยังมอง การ test ช่วงของ support ให้ดีก่อน
ครับอืม
แค่นั้นก่อนแล้วกันนะ
ครับอืม
ถ้าต่ำกว่าปุ๊บมาก็ จะเป็นสัญญาณไม่ดีก็คือไม่ได้ลงแรงนะแต่
ครับอืม
ก็จะเล่นรอบใหม่แค่นั้นเองเพียงแต่ว่าเราก็
อืม
ให้ดูที่ 7.9 เป็นจุดสำคัญแล้วกัน
ครับครับครับ
นะครับก็เป็นตัวหนึ่งเราก็มาดูตัวของCSS นะครับ
SCI
CSS ก็ระยะสั้นๆก็ rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดียืน5 บาทก็น่าจะเล่นรอบกลับขึ้นไปได้ดีพอสมควรครับ
ครับ อืม ครับ อืมครับก็พอดีเวลาหมดพอดีครับคุณธวัชชัยครับก็ต้องขอขอบคุณครับครับ
ครับ ครับผมครับ ครับยินดีครับโชคดีมีกำไรทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณธวัชชัยอัศวพรชัยนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL นะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเรานะครับทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับหลังเคารพธงชาตินะครับก่อนจะพักเบรกครับก็นิตยสาร Stock Focus นะครับคู่มือคู่คิดพิชิตหุ้นนะครับนิตยสารที่ให้ข้อมูลความรู้แก่นักลงทุนนะครับที่จะ สามารถหาอ่านได้ตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือสนใจจะเป็นสมาชิกกับเรานะครับเพียงปีละ850 บาทเท่านั้นนะครับติดต่อไปได้ที่เบอร์ 0814907980 นะครับ 0814907980 รวมถึงท่านใดที่จะสนใจจะเป็นสมาชิกกับทาง SRP Media Corporation ของเรานะครับก็ดูรายละเอียดได้ที่ www.stockfocusnews.com นะครับ www.stockfocusnews.com นะครับก็ สามารถเป็นสมาชิกเราแล้วเพียงเดือนละ500 บาทเท่านั้นนะครับรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับแบบเรียลไทม์นะครับแล้วก็ไม่ตกข่าวแน่นอนนะครับรวมถึงกิจกรรมดีๆที่เราจัดให้กับสมาชิกของเราเป็นประจำนะครับเดี๋ยวเรา